สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องบองไปสู่คุณทุกคนครับพ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้องมื้อนี้มาพี่น้องมา บรรยากาศยามมื้อเช้าครับมื้อนี้ ตัดเขาแล้วเบิ่งตะเวนตองไอ้ไอ้ต้นเขาที่ตัดออกเหลืองๆนะครับมามื้อนี้อูปลา นะครับ อูปลาย่อนซื้อเกาหลีเด้อพี่น้องอูปลาย่อน กับลาบปลาตองครับพี่น้อง พี่ลาบปลาตองเอาบ่ยกน้องพี่น้องเนาะใส่กับหัวเทียมโทนเด้อพี่น้องนี่ หัวเทียมโทนหัวใหญ่ๆกับมะละกับพริกหน่วยแล้วก็มีหมกหน่อไม้ครับ หมกหน่อไม้มานำโอ้ฟูมินตำคือมาตอมแต่เช้าเลยเอาแก้มกับผักสะเลือดหรือว่าผักกะยานะครับกับบักถั่ว กับต้มหน่อไม้นำมาใส่กับข้าวฮ้อนๆพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่าง จวดจาดเลย โอ้ข้าวข้าวฮ้อนอีหลีเด้อบัดนี้ ใส่เบิ่งใส่เบิ่งแจ่วบ่มีจ้ำเอาน้ำอันนี้เลย ใส่รถลง ลาบปลาก่อน อืม นัวนัว อืมใส่แต่เช้าเขาทายเลย เบิ่งลองมึงปลาย่อน อืม อืมไว้ถอดก้างพี่น้อง ยำเบิดก้างแล้วมัน อืม ข้างบนแต่เช้าแท้เนาะ โอ้ <laughs> ใส่เบิดดูเลย อืม จดจ้าขนาด โอ้ อืม พริกยิงมาโหดครับ อืม อืม เฮียลงดินปานนั้น <laughs> ว่านกวนอูหวก อืมอูหวกก็คักนะพี่น้อง ใส่เครื่องหลายๆนัวๆ อูสดน้ำ อืม โอ้อูสดน้ำก็แซ่บตัวพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้หันหันมาแบบบ้านๆก่อนพี่น้อง งดเนื้อ ว่าเป็นลำปีสกินหลาย อืม อังเขากันเขาฮ้อนหลาย ข้าวฮ้อนๆนี่มันจังคักใส่กับ ลาบปลายามมื้อเช้า อืม น้ำกลางสร้างอยู่ น้ำผสมกำลังเป็น เอามายุบน้ำอืม เข้าท่าตัวเลยพี่น้อง อืม อืม จักสิเว้าว่าจั่งใดพี่น้องกิน ลาบปลายามมื้อเช้า ใส่กับข้าวร้อนๆมันแซ่บ <laughs> ตื่นมาเสียงก็ม่วนขวางอยู่ กินแล้วได้บ่าวเฒ่า มึง ลงแกงน้ำไอ้ลงแกงไว้ฮะ ลงหมกลงใหม่ก่อน เป็นยังไง หมกทำไมสด อืม หอมห่วยๆเลย โอ้โห ท่วมพริกเลย <laughs> เอาก่อน เทียมต้น แถวบ้านบ่าวท้าวบ่ค่อยมีนะครับพี่น้อง เทียมต้น หาซื้อยากยาก กินคือหยังมัน มันแซ่บมันนัวมันนั่นกว่าไอ้กระเทียมกีบ สดน้ำอูแทน ฮ้อนปากวับๆ เข้มข้น โอ้ บกหวาบเลย เขา เขามันฮ้อน ฮ้อนหลาย หาแต่ปงเนาะปงแล้วก็มาโลด <laughs> ปงแล้วก็มานั่งใส่โลด อืม อืม จักสิกินหยังแหน่พี่น้อง หลายอย่าง สองสามอย่างหมกหน่อไม้ให้ได้ลงคำหนึ่ง อืม บรรยากาศในมื้อเช้าใส่แต่เช้า อูปลานี่ก็แซ่บ ตำเครื่องใส่หลายๆพี่น้องมันจังบ่คาว อืม นัวดีครับ ลาบปลานี่ก็แซ่บ ลาบปลาตอง หมกถั่ว กรอบๆแต่ว่าซุมื้อนี่หมกถั่วแพง แพงหยังวะติ สี่หน่วยสิบบาท แล้วคิดเป็นกำ อืม แซ่บครับพี่น้อง แดดอาจสิแหน่จักหน่อยนะครับเอาอันห่มมาบังไว้ ห่มมาบังไว้ก็บ่อยู่พี่น้องห่มมันเป็นสีส้มมันอยาก สะท้อนออกมาส้มจักหน่อย นะ <laughs> ครับเอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งมื้อนี้อาจสิบ่เขียวนะครับบ่เขียวปานใดเพราะว่าหยัง ตัดแล้วมื้อวานมื้อก่อนนะครับตัดออกให้มันโป่งใหม่ เพราะว่ามันขึ้นสูงแห้งนะครับมันเฟื่อย บ้านบ่าวท้าวเอิ้นว่ามันเฟื่อยคือ ใบมันสูงแล้วมันสิ มันสิเฮ็ดให้มันหย่อลงมันสิเปื่อยนะครับตัดออกแล้วก็สิหว่านปุ๋ยนะครับให้หน้าใหญ่ๆเดี๋ยวมันขึ้นจักหน่อยก็สิเขียว นะครับเดี๋ยวขึ้นจักหน่อยก็สิเขียวนี่คือบรรยากาศในมื้อเช้าประมาณหกโมงกว่าหกโมงกว่าคุมื้อนี้นี่ แดดขึ้นตะเว็นแดดขึ้นสูงแล้วนะครับตะเว็นขึ้นสูงนะครับตีห้าก็แจ้งแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเอาก็มากินข้าวเช้านะครับก่อนไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับบ่เบิดดอกพี่น้องก้อยปลาอูปลามีแต่แนวแซ่บๆมันหลายอย่าง นะครับก็แซ่บๆคือเก่าเนาะ คลิปนี้นะครับฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับพี่น้องผู้ที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ให้กำลังแรงใจบ่าวท้าวเรื่อยมานะครับฝากคือเอาครับพี่น้อง มักกะไลถือใจก็แชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ